ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับนะ หลังจากตักบาตรเสร็จแล้ว เฮาก็จะปล่อยงัวคือเก่าครับนะ แล้วก็จะให้มาเบิ่งนี่ครับ <laughs> ของดีปีใหม่ น้องน้อยครับ น้องน้อยมาจั่งใดครับนะ ไปกินนมอ้ายครับนะ โอ้ นมน้องนะ นมน้องของแม่น้ำตาลนะครับนะ อาจจะแม่แดงเพิ่นบ่มีน้ำนมครับนะ น้องน้อยแอบกินครับเนี่ย น้ำตาลแอบกินของน้ำแดงเพิ่นเนาะ กินเสยอยู่ บ่ทันฮู้ได้ว่าเอื้อยมาลักกินนมครับนะ อาจจะแม่น้ำตาลก็บ่ฮู้ได้ว่าคนอื่นกินนมเพิ่น บ่ทันได้เห็นเด้ครับนะ บ่ทันได้เห็น แล้วกินนมคนอื่นเสย นี่ครับ ของน้ำแดงเขาก็จะ นี่ครับ น้ำนมแม่เพิ่นดีกว่าหมู่ครับนะ ในบรรดา อาจจะแข็งแรงกว่าหมู่ เราอาจจะเป็นโรคอยู่ตุ่มหนึ่งครับนะ เป็นโรคอยู่ตุ่มหนึ่งก็จะ ถือว่าปลอดภัยกันหมดแล้วครับนะ เพราะฉีดยาไปเรียบร้อยนะครับนะ ฉีดยาครบไปเรียบร้อย แล้วก็ เอ้ย นี่ครับแม่เพิ่นครับนะ แม่เพิ่นก็น้ำนมก็มีอยู่ครับ แต่ลูกบ่กินครับ ไปกินพู้นครับ เต็มปากเต็มคำกว่าครับนะ ครับ เอา เมื่อกี้น้องเขาเสยครับ เห็นบ่ครับ อาการของน้ำแกงเป็นปิติ ปิติก็ดีขึ้นครับนะ เริ่มจะแห้งแล้วครับ เข้าเบิ่งใกล้บ่ได้ครับ จังหวะปล่อยแรกๆ ครับเนาะ อาจจะมันตื่นอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวจะไล่ไปทางพุ้นครับ นี่ครับ จะเปื่อยตรงจมูกนะครับนะ เปื่อยตรงจมูก ตรงข้อนะครับ ตรงข้อตรงจมูกแล้วก็ขานะครับ ด้านขานะ เป็นตุ่มใหญ่ครับนะ นอกนั้นก็จะเหมือนจะยุบไปนะครับ อาจจะเป็นตรงท้ายตรงโคนหางนะครับนะ ตรงโคนหางอาจจะมีนะ เห็นบ่ แข็งแรงแน่ครับ โดดได้ครับนะ วิสับอาจจะดื้อแหน่จักหน่อยครับนะ ครับ กินเรียบ อิ่มเรียบร้อยครับนะ เล่นกันครับนะ ก็จะไล่ไปแล้วครับนะ นี่พี่กับน้องสามตัวนี่พี่กับน้องกันเลยครับนะ สายเลือดเดียวกัน แม่อึ่งเผาหมดครับ อึ่งเผาล่าสุดก็จะเป็นปิติครับนะ พี่กับน้องครับ สำหรับน้ำตาลกับคำแพงนะ แล้วก็จะมาลัดกลับลัดไปลัดมานี่ครับ บ่ยอมไปครับนะ กลับไปกินนมแม่ครับนะ บัดนี้ กลับไปกินนมแม่ตัวเองครับนะ อาจจะกินคนอื่นแล้วไปกินของแม่ของเสยครับนะ ปีใหม่นี้ก็ให้ทุกท่านนะ สุขภาพดีนะ ร่ำรวย แข็งแรง แล้วก็สุขสมหวังครับนะ โรคภัยบ่เบียดเบียน แล้วก็เอาแข็งแรงขึ้นโฮมหมู่ได้นะครับ มีความสุขกันถ้วนหน้าครับ กิจการรุ่งเรือง ร่ำรวยกันนะครับเนาะ SanMinifarm ก็อวยพรแล้วอวยพรอีก จำบ่ได้ <laughs> อันนี้ก็เซ่อๆ เนี่ยครับ โดนส่งท้ายไป 3 มื้อซ้อนครับเนาะ 3 วันซ้อน เอาทักทายปีใหม่กันส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปนี้เนาะ ก็จะไล่เพิ่นออกไปท่งท่าแล้วล่ะ ก็ทุกตัวก็ปลอดภัยกันดีครับนะ งัวทุกตัวปลอดภัยกันดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เสมอมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ